สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่การพูดคุยเจาะลึก วันนี้เราจะมาเอ่อส่องกล้องไปที่วอลเลย์บอลหญิง วี ที วี Cup สองพันยี่สิบห้า กันนะคะ โดยเฉพาะทีมชาติไทยชุด ยู ยี่สิบเอ็ด ค่ะ ที่กำลังจะลงสนามชิงอันดับ ห้า แล้ว
ครับ สวัสดีครับ ก็หลังจากที่ทีมสาวไทยชุดผสม ยู ยี่สิบเอ็ด ของเราเนี่ยเอ่อทำผลงานได้ค่อนข้างดีเลยนะครับ ชนะออสเตรเลียมา สามศูนย์ เซต ก็จะต้องมาเจอกับคู่ปรับสำคัญเลยคือ ยู ยี่สิบเอ็ด vietnam วันที่ ห้า กรกฎาคมนี้
อ๋อ เป็นการ rematch จากรอบแรกที่เราชนะมา สามหนึ่ง เซตใช่ไหมคะ
ใช่ครับ แต่ว่าสถานการณ์มันก็เปลี่ยนไปพอสมควรนะ
ค่ะ เปลี่ยนไปยังไงบ้างคะ
คือครั้งเนี้ยเป็นการชิงอันดับ ห้า แล้วก็เออมันเหมือนเป็นการวัดฝีมือของทีมที่กำลังเตรียมไปชิงแชมป์โลก ยู ยี่สิบเอ็ด ด้วยกันทั้งคู่
อือหือ น่าสนใจมาก งั้นเรามาลงลึกกันเลยดีกว่าค่ะ ทั้งเรื่องฟอร์มศักยภาพแล้วก็โอกาสของทีมไทยในแมตช์นี้
ได้เลยครับ คือถ้าดูจากนัดล่าสุดที่เจอออสเตรเลียเนี่ย การตัดสินใจของโค้ชกฤติเดชอ่านวิชัย ค่อนข้างชัดเจนนะที่ใช้ผู้เล่น ยู ยี่สิบเอ็ด ลงเป็นหลักเลย ก็เหมือนกับว่าต้องการทดสอบ ต้องการให้น้องๆ ได้แสดงฝีมือเต็มที่ก่อนไปทัวร์นาเมนต์ใหญ่เดือนสิงหาคม
และผลงานเป็นไงบ้างคะโค้ชว่าไงบ้าง
โค้ชก็บอกว่าพอใจนะครับ โดยเฉพาะเรื่องเอ่อการรับเสิร์ฟที่ดูดีขึ้น แล้วก็ความมั่นใจของน้องๆที่เพิ่มขึ้นมาชัดเจน
อืม แต่ก็ต้องยอมรับอย่างหนึ่งนะคะว่าทีม ยู ยี่สิบเอ็ด ชุดนี้ จริง ๆ แล้วก็ยังไม่ใช่ชุดที่สมบูรณ์ที่สุดของเราใช่ไหมคะ เพราะว่ามีตัวหลักบางคนไม่ได้มาด้วย
ถูกต้องครับ คือผู้เล่นอย่างกนกพรแสงทอง หรือว่าวลิศราศรีทาเลิศเนี่ย เขาติดภารกิจกับทีมชุดใหญ่ใน วี เอ็น แอล ซึ่งเป็นรายการระดับโลกไปแล้ว หรือบางคนก็อาจจะยังอยู่กับชุด ยู สิบเก้า ทำให้ทีมชุดนี้มันเป็นเอ่อเหมือนการผสมผสาน ลองระบบทดลองตัวผู้เล่นไปในตัว
ค่ะ ค่ะ
ทีมเวิร์กอาจจะดีขึ้นเมื่อเล่นด้วยกันเฉพาะกลุ่ม ยู ยี่สิบเอ็ด นะครับ เทียบกับตอนที่มีพี่ดาวกติกามาช่วยในรอบแรก แต่ก็ยังต้องบอกว่าไม่ใช่ชุดที่เข้าขากันที่สุด หรือว่าผ่านการคัดเลือกอย่างเป็นทางการจริง ๆ จัง ๆ
อ๋อ เข้าใจเลยค่ะ ทีนี้พอเทียบกับ ยู ยี่สิบเอ็ด vietnam ล่ะคะ รอบแรกเราชนะก็จริง แต่ตอนนั้นเรามีพี่ดาวมาช่วยประคองเกมอยู่ด้วย ขณะที่ vietnam เขาใช้ ยู ยี่สิบเอ็ด ล้วนๆมาตลอดเลย
ใช่ครับ อันนี้น่าสนใจ คือถ้ามองกันที่ความพร้อมหน้าเสือณปัจจุบันเลยนะ ยู ยี่สิบเอ็ด vietnam ที่เขาแบบรวมตัวฝึกซ้อมกันมาต่อเนื่องยาวๆ เพื่อชิงแชมป์โลกโดยเฉพาะเนี่ยเอ่ออาจจะดูมีความได้เปรียบเรื่องความสมบูรณ์ของทีม เรื่องทีมเวิร์กที่น่าจะเข้าขากันมากกว่า
ค่ะ ดูเขาเตรียมตัวมาดีจริง ๆ
แต่ว่าถ้าเรามองลึกลงไป วัดกันที่ศักยภาพผู้เล่นรายบุคคลจริง ๆ นะครับ เมื่อทีมไทย ยู ยี่สิบเอ็ด ของเราได้รวมตัวชุดที่ดีที่สุดจริง ๆ ผมยังเชื่อว่าเราก็ยังเอ่อดูมีภาษีดีกว่าอยู่นะ
แสดงว่าปัจจัยสำคัญก็น่าจะอยู่ที่ว่าทีมเฉพาะกิจชุดนี้ของเราจะรับมือกับทีมเวิร์กกับความแน่นอนของ vietnam ได้ดีแค่ไหน โดยเฉพาะการรับมือตัวเก่งของเขาอย่างดังชิฮอง ที่เขาเรียกว่าปืนใหญ่ ยู ยี่สิบเอ็ด อะไรนั่นนะคะ
ใช่เลยครับ คนนี้สำคัญมาก ดังทีฮองนี่คือตัวจบสกอร์หลักของ vietnam เลย เกมนี้เนี่ยบล็อกของเราการตั้งรับของเราต้องทำงานหนักเป็นพิเศษเลยครับ เพื่อจะหยุดเขาให้ได้
ค่ะ แล้วถ้าดูฟอร์มของผู้เล่น ยู ยี่สิบเอ็ด ของเราในนัดล่าสุดล่ะคะ มีใครที่แบบโดดเด่นน่าจับตาเป็นพิเศษบ้างไหมคะ
ก็มีหลายคนที่ทำได้ดีนะครับ อย่างบีมกาญจนาศรีสายแก้ว ตำแหน่งหัวเสา โอ เอช เนี่ย ก็แสดงให้เห็นเลยว่าเขาทำได้เร็วตีหนักจริง
อืม เห็นด้วยค่ะ
ๆ แล้วก็มีไอซ์ขวัญพัฒน์นวลวันอีกคนหัวเสาเหมือนกัน คนนี้จะมีความคล่องตัวเล่นบอลได้หลากหลายดี ส่วนออมทรัพย์ประพัชยาพลธรรมในตำแหน่ง B หลัง หรือ โอ โอ พี เนี่ย ก็ดูตีได้มั่นใจมากขึ้นเยอะเลย
การที่ไม่มีพี่ดาวกติกาอยู่ในสนาม อาจจะทำให้ประสบการณ์ลดลงไปบ้าง แต่ก็เหมือนเปิดโอกาสให้น้องๆ กลุ่มนี้ได้โชว์ของเต็มที่เลยนะคะ
ถูกต้องครับ มันเป็นเหมือนดาบสองคมนิด ๆ แต่ในแง่การพัฒนาผู้เล่น ยู ยี่สิบเอ็ด ถือเป็นเรื่องดี
แล้วในเชิงแท็กติกล่ะคะ มีจุดไหนที่คิดว่าน่าจะเป็นตัวตัดสินเกมนี้ได้บ้าง
ถ้ามองในเชิงเทคนิคล้วนๆเลยนะ มีจุดหนึ่งที่น่าสนใจมาก แล้วมันก็สอดคล้องกับพวกข้อมูลเอ่อการวิเคราะห์สมรรถนะในกีฬาวอลเลย์บอลที่มีงานวิจัยรองรับอยู่เหมือนกัน เขาบอกว่าปัจจัยสำคัญที่มักจะแยกทีมชนะ กับทีมแพ้ออกจากกันได้ชัดเจนก็คือเรื่องประสิทธิภาพการรุก หรือ attack การเสิร์ฟหรือ serve การสกัดกั้นหรือบล็อก แล้วก็การรับตบการขุดบอลหรือ dig
ค่ะ ทั้ง สี่ อย่างนี้สำคัญหมดเลย
ใช่ครับ แต่ดูเหมือนว่าจะมีอีกปัจจัยหนึ่งที่แบบอาจจะสำคัญไม่แพ้กัน หรืออาจจะสำคัญกว่าด้วยซ้ำในแบบนี้
เหรอคะ คืออะไรคะ
คือเรื่องข้อผิดพลาดเองครับ หรือ unforced errors
อ๋อ ตีเสียเอง เสิร์ฟเสียเอง อะไรแบบนี้เหรอคะ
ใช่เลยครับ พวกเสิร์ฟเสีย ตีออก ตีติดเน็ต รับเสิร์ฟพลาดง่ายๆ อะไรพวกนี้ ข้อมูลวิเคราะห์บางทีชี้ว่า ทีมที่เล่นพลาดเองบ่อยๆ เนี่ย อาจจะเสียแต้มไปฟรีๆ เกือบเกือบสิบ แต้มต่อเซตเลยนะ
โห เยอะเหมือนกันนะคะ
เยอะมากครับ ดังนั้นการคุมตรงนี้ให้ได้ การลดความผิดพลาดง่ายๆ ลงให้ได้เนี่ย ผมว่าเป็นหัวใจสำคัญที่สุดเลยของทีมไทยในการเจอ vietnam ที่เขาขึ้นชื่อเรื่องความเหนียวแน่น ความแน่นอนอยู่แล้ว
ซึ่งก็ตรงกับที่โค้ชแล้วก็น้องๆผู้เล่นให้สัมภาษณ์หลังเกมนัดล่าสุดเลยนะคะ ที่เขาจะเน้นเรื่องความมั่นใจการรับเสิร์ฟ การเสิร์ฟ แล้วก็พยายามลดข้อผิดพลาดส่วนบุคคลลง
ใช่ครับ อย่างน้องบีม น้องออมทรัพย์ก็บอกว่าการเจอคู่แข่งในรุ่นเดียวกัน ก็น่าจะทำให้เล่นได้ง่ายขึ้น แต่ก็ยังต้องปรับปรุงข้อผิดพลาดกันอยู่
เพราะฉะนั้นแมตช์นี้ก็น่าติดตามมาก ๆ เลยนะคะ เป็นบททดสอบสำคัญของทีม ยู ยี่สิบเอ็ด ไทยในสภาพที่อาจจะยังไม่สมบูรณ์เต็มร้อย
ครับ แต่ก็แสดงให้เห็นถึงพัฒนาการที่ดีขึ้นนะ โอกาสชนะผมว่าเปิดกว้าง แต่ต้องอาศัยการเล่นที่เอ่อละเอียดรัดกุม ลดข้อผิดพลาดให้ได้ แล้วก็เล่นอย่างมั่นใจตามแผนที่ซ้อมมา
และทั้งหมดนี้มันบอกอะไรกับพวกเราหรือแฟนๆวอลเลย์บอลคะ ผลแพ้ชนะในนัดชิงอันดับ ห้า เนี่ยอาจจะไม่ได้สำคัญที่สุดหรือเปล่า
ผมว่าก็ส่วนหนึ่งครับ คือผลการแข่งขันก็สำคัญแหละ แต่มันคือบันไดก้าวสำคัญเลยนะ คือการสะสมประสบการณ์ในเกมระดับนานาชาติของนักกีฬาดาวรุ่งกลุ่มนี้ เพื่อเตรียมความพร้อมสำหรับเวทีที่ใหญ่กว่าอย่างชิงแชมป์โลกในเดือนสิงหาคม ประสบการณ์ตรงนี้มันมีค่ามากจริง ๆ ครับ มันหาไม่ได้จากการซ้อมอย่างเดียวแน่นอน
ค่ะ เห็นด้วยเลยค่ะ ประสบการณ์จริงในเกมสำคัญแบบนี้หาที่ไหนไม่ได้จริง ๆ สุดท้ายนี้ก็มีประเด็นชวนคิดทิ้งท้ายไว้นะคะ ไม่ว่าผลการแข่งขันในวันพรุ่งนี้เป็นอย่างไร สิ่งที่เราอาจจะต้องมองไปข้างหน้ากันต่อก็คือ ประเทศไทยเราจะสามารถพัฒนาระบบสนับสนุนนักกีฬารุ่นใหม่ ๆ ของเรา ทั้งในด้านวิทยาศาสตร์การกีฬา โภชนาการ การเสริมสร้างร่างกายให้แข็งแกร่งทัดเทียมกับระดับนานาชาติ รวมถึงการพัฒนาระบบลีกอาชีพ ให้มันต่อเนื่อง ให้มันยั่งยืน เพื่อสร้างความสำเร็จในระยะยาวได้อย่างไรบ้าง
ครับ